สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ Wake Up Thailand นะครับแน่นอนแล้วฮะว่ารายการนี้เราก็จะเป็นรายการที่จะมาเสิร์ฟอาหารสมองเพิ่มพูนสติปัญญาแล้วก็เปิดมุมมองใหม่ๆนะครับวันนี้พบกับพี่ถึกนะครับคุณอธิกิจแสวงสุขนะครับพี่ชูนะครับหรือชูวัฒน์เลิศสิริสุขแล้วก็ผมเอกวรัญญูอมรปะนะฮะ วันนี้ของเรามันมีประเด็นยังคงอยู่กันที่เรื่องของโควิดอยู่แต่ว่ามันมีข่าวข่าวมาว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีประชุมครม.พิเศษ
ครับ
ซึ่งอันนี้อันนี้ไม่ใช่ข่าวอันนี้คือเรื่องจริงแต่ว่ามันจะมีวาระหนึ่งที่เขาว่าจะเป็นวาระซ่อนเร้นก็คือเรื่องของการ มีการพิจารณาว่าจะประกาศการใช้เคอร์ฟิวหรือไม่
แน่นอนมัน
และจะใช้อย่างไรอีก
มันต้องซ่อนเร้น รู้อยู่เรารู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีการพิจารณาว่าจะประกาศหรือเปล่า
เราเราเรารู้อยู่แต่ว่าทางโฆษกเขาพูดว่ามีแค่สองเรื่องหลักไง
ใช่
อ่ามันเขาก็ไม่อยากบอก
ก็จริงๆมันก็ต้องอยู่ในวาระที่ที่ที่จะแถมมาอยู่แล้วซึ่งซึ่งอันนี้มันเนื่องมาจากว่าตอนเนี้ยเขาก็คงแบบขนาดว่ารู้สึกวันนี้สบคยัง ทำงานทำงานได้ป่ะเนี่ยเลขาสบคป่วยไปแล้วเอ้ยกักตัว
ทำทำ ทำงานแบบห่างๆแล้วฮะ
ทำงานแบบห่างๆ
ฮะคง
video conference เอา
เพราะว่าเมื่อวานพบ DSI
เจ้าหน้าที่ DSI ที่ประชุมในสคบนี่แหละ
ที่ประชุมในสค
โอ้
ฮะ
โห
ในใน
ติดเชื้อ
ในที่ประชุมในสบคเนี่ยติดเชื้อ
ฮะฮะ
ครับ
ก็เลยเนี่ยโดนทั้ง คุณประทีปกีรติเลขารองเลขานายกฝ่ายการเมือง
อืม
เอ่อคุณนิชากีรบูรณะธุวธรรมรองเลขานายกฝ่ายบริหารที่มาประชุมด้วยที่มาประชุมด้วยกัน
ครับ
ต้องกักตัวแล้วแต่ว่าตรวจเชื้อตรวจเชื้อสองครั้งไม่ติด คุณดิทัศน์ก็
ฮะแต่ก็ต้องกักตัวอยู่นะฮะ
ต้องกักตัวนะก็คือ
คุณดิทัศน์นี่กักตัวมาอาทิตย์นึงละ
ส่วนนายกนี่ กักตัวมาทิตย์หนึ่งแล้วส่วนนายกนี่
อ่าฮะ ยังแข็งแรง
บอกว่ายังแข็งแรงอยู่พรุ่งนี้ยังประชุมได้อยู่แต่นี่คือ
ฮะ
มาคาดการณ์กันผมว่า พรุ่งนี้เขาคงคิดที่จะ Lockdown
ก็ในตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ประกาศไอ้พรกฉุกเฉินเนี่ยมันก็ยังถือว่ามาตรการยังไม่ได้ขยาย
ฮะ
อืม
ไปจากการรวบรวมมาตรการเดิมที่แต่ละจังหวัดทำไว้มาประกาศ
มาตรการเดิมมันเป็นพรบโรคติดต่อ
อ่ามาประกาศรวมในพรกฉุกเฉินใช่ไหมในในสคในโดยสบคทีนี้ก็หนึ่งสัปดาห์ผมว่าเขาก็คงอาศัยจังหวะเนี่ยขยับคือหนึ่งสัปดาห์ละถ้าตัวเลขมันยังร้อยกว่าทรงทรงแบบนี้เนี่ยสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ยเขาคงจะต้องขยับอะไรยกเว้น
ครับ
วันนี้ต่ำร้อยมากๆอะไรอย่างนี้
คือผมดูแล้วเนี่ยมันเป็นการ อะไรอ่ะ จิตปฏิบัติการจิตวิทยานี่ปจวเลยนะ คือเอ่อรอให้แบบคล้ายๆกับว่า อย่างที่เราแบบคือรัฐบาลเนี่ย การประกาศ Lockdown เนี่ยมันต้องมีความรับผิดชอบเยอะมาก เดี๋ยวจะถูกด่าว่าเฮ้ยคุณทำให้เศรษฐกิจแย่เศรษฐกิจพังอะไรเนี่ยหรือแบบคุณต้องรับผิดชอบคนขนาดไหนอะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม
แต่ผมคิดว่ามันคือที่ผ่านมาอาทิตย์นึงมันคือการนวดกระแส
ฮะ
แล้วดูสองสามวันมาเนี่ยมันมีการนวดกระแสค่อนข้างจะ โดยที่มีการใช้แน่นอนว่าสังคมมันตกใจมาอะไรต่างๆใช่ไหมมันมีการแพร่ข่าวมันมีการ หมอคนนู้นหมอคนนี้ก็ออกมาให้ข่าวอะไรต่างๆเนี่ยที่มันดูน่ากลัวเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะไปสู่การนวดกระแสแบบคล้ายๆว่าเอาละได้จังหวะแล้วประกาศแล้วทีนี้ถ้าประกาศแล้วคุณจะด่ารัฐบาลนะ
อืม
เดี๋ยวคุณจะด่ารัฐบาลนะเพราะพวกคุณช่วยกันเรียกร้องเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเกิดขึ้นคุณต้องร่วมรับผิดชอบร่วมกันนะ
แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ต้องมานั่งระวังกระแสไหมหรือว่าไม่ต้องมานั่งระวังว่าตัวเองจะถูกด่าไม่ถูกด่าไหมถ้าสถานการณ์มันรีบมันต้องประกาศตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
ก็
ผม
เหมือนที่เพื่อไทยเสนอเนี่ยว่าคุณควรจะ
ใช่
Lockdown ตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดเอ่อ Lockdown ยี่สิบเอ็ดวันตั้งแต่วันที่คุณประกาศแล้วผ่านมาเนี่ยป่านนี้มันก็เสร
ผม็
จไปหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ผมว่าทุกวันนี้เขาถูกด่าเพราะเขาไม่ยอม
ผมก็ยังรู้สึกว่าผม
Lockdown หรือเปล่า มันจะเป็นมุมนี้
คือ
ผมก็ไม่เห็นผมก็ยังรู้สึกว่ามันจำเป็นต้อง
มากกว่า อ่า
Lockdown หรือ
เขาคือตัวเลข แบบทรงๆแบบนี้แล้วมันจะมันจะไปสะสมเป็น สามพัน กว่าในสิ้นเดือนเนี่ยเขา เขาคิดว่ามันสถานการณ์ที่เอาไม่อยู่ไง
อืม
ใช่แต่ว่าผมฟังจากกรมควบคุมโรคผมยังคิดว่า มันก็อยู่ในสถานการณ์ที่เขาคิดว่าเขาประเมินไว้อยู่แล้ว ใช่ป่ะ เมื่อวานน่ะที่ฟังรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยก็คือมันเป็นสถานการณ์ที่เขาประเมินอยู่แล้วว่ามันก็คือช่วงนี้มันจะร้อยกว่าร้อยกว่าเพราะว่ามันจะมันมันมาจากช่วงที่ คนที่มันติดเชื้อจากต่อเนื่องจากพวกเซียนมวยพวกผับพวกอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ฮะ
มันเป็นสิ่งที่ประเมินอยู่แล้วแต่ว่าไอ้นี่เราเราละเว้นกันละละไว้แป๊บหนึ่งแต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือผมอยากท้วงว่าถ้าจะ
ครับ
Lockdown ต้องให้เวลา
ฮะ
พี่ตึกเลยให้ให้เวลาเตรียมตัวแบบนี้
ไม่ใช่ประกาศ
ก็การการนวดนั่นน่ะคือการให้เวลาไหมที่พี่ใช้คำว่านวด
ไม่ใช่ ไม่แต่ว่าหมายถึงว่าถ้าประกาศ
กระแสนั่นคือการให้เวลาไหม
Lockdown ปุ๊บเนี่ยคุณต้องให้เวลาคนสองสามวัน
อืมอืมให้เขาเตรียมพร้อมก่อน
คือไม่ใช่ว่าสมมุติพรุ่งนี้มีมติครม.ประชุมเสร็จปุ๊บ Lockdown ปั๊บ
ครับ
ใช่ไหมฮะ พอ Lockdown ปั๊บเนี่ยมันจะโกลาหล คุณก็คิดดูว่าห้างมันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันอะซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
ฮะ
มันก็จะเกิดอะไรขึ้นอะไรต่างๆเนี่ย อันนี้แน่นอน คนจะซื้อของคนจะตุนอะไรต่างๆใช่ไหมแล้วก็ตามมาด้วยคล้ายๆกับว่า คุณจะ เตรียมพร้อมอะไรกับหน่วยงานต่างๆมันต้องมีแผนนะ
พอพี่พูดอย่างนี้เนี่ย
มันต้องวางแผนนะ
อ่าพอพี่พี่พูดอย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่า
หน่วยงานต่างๆใครยังทำงานอยู่ใครไม่ทำงาน
ฮะ
เพราะมันจะมีเช่นผมยกตัวอย่างแม้แต่ธุรกิจ โรงงานผลิตหน้ากากเขาก็ต้องทำอยู่ เอ่ออย่างที่เราพูดกันแม่บ้านโรงผับโรงพยาบาลก็ยังต้องมาทำงานอยู่คุณจะให้กับเขาอยู่ทำ เอ่ออยู่สิบสี่วันอยู่โรงพยาบาลเลยไหมอะไรเงี้ยเตรียมหาที่อะไรต่างๆคือมันต้องมันต้องสรุปแผนอย่างเงี้ยให้ให้ได้ชัวร์ให้ได้ชัวร์ๆก่อนแล้วกำหนดเวลาแล้วคุณจะเอาแบบวันที่สี่เลยหรือเอาวันที่หกอย่างเงี้ย
อ่า อ่านี่นี่เป็นมุมมองพี่ตึกพี่ชูพี่ชูจะแย้งว่า
ผมคิดว่าผมคิดว่าเขาถ้าพี่พูดอย่างนี้นะผมคิดว่าเขาจะใช้ช่วงเสาร์อาทิตย์ซึ่งโกลาหลน้อยที่สุดแล้วคนอยู่บ้านอยู่แล้วเพราะคนไม่ไปทำงานอยู่แล้วสิ่งที่เขากลัวโกลาหลก็คือว่าสถานที่ทำงานโดยส่วนใหญ่ซึ่งทำงานอยู่ อันนั้นเนี่ยเขาจึงใช้เสาร์อาทิตย์เนี่ยเพราะนั้นถ้าเป็นผมเชื่อว่าเขาจะประกาศพรุ่งนี้เลย อันนี้เป็นการคือและเขาจะใช้ช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยที่คนอยู่กับบ้านอยู่แล้วเนี่ยให้เตรียมรับสภาพแต่ว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยผมว่าเขายังไม่น่าจะปิดนะ
อืมอืม
เขาปิดแล้วมันจะโกลาหลใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วการประกาศ
คือมันมีล็อกสองแบบ
อ่าเคอร์ฟิวนี่เคอร์ฟิวทั้งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือยังไง
ทั้งวินทั้งวันสิเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวกลางคืนทำไมเล่า
คือมันก็มี
ซึ่ง
วิษณุก็บอกแล้วว่าโควิดมันไม่มีเวลา
ข่าวออกมาว่าจะเคอร์ฟิวกลางคืน
คือเคอร์ฟิวเคอร์ฟิวกลางคืนเนี่ยผมหาเหตุผลไม่เจอจริง
ไม่มีประโยชน์
ครับ
ๆไม่รู้ทำไมเขากลัวว่ามันเป็นเชื้อโรคพันธุ์ไทยหรือเปล่า
ไม่เพราะนี้อย่างนี้เขาเห็นว่าหลายๆคนเนี่ยพอตกดึกปุ๊บเนี่ยก็ไปนั่งกันอยู่หน้าเซเว่นไปนั่งกันหน้าร้านต่างๆ
มันไม่ใช่แวมไพร์นะ ไอ้ไอ้นั่นมัน ไอ้นั่นมัน
มันส่วน
แบบนี้เขาก็
แค่นั้น
น้อย
เลยบอกว่าถ้างั้นก็คือฟิลห้าทุ่มเป็นต้นไป
ไอ้นั่นแค่นั้นมันไม่มี มันไม่ได้ผล
อ่าอย่างนี้ไม่ได้ผล
มันไม่ได้ผลในทางควบคุมโรคหรอกมันไม่ได้ผลเขาเอาจริงคุณจะทำจริงคือสิบสี่วันคือคุณปิดเลย
แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
ปิดประเทศเลยไอ้ Lockdown เลยแต่ Lockdown มันมีสองแบบ แบบ ให้ออกไปจากบ้านหนึ่งชั่วโมงอย่างที่ว่า
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็ไปซื้อหาอาหารซื้อยา
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหรือ
ครับ
แบบที่ว่าเออ ไม่ต้องออกเลย
อ่า
แล้วยังไง
แล้วยังไงก็คือโทรสั่งเอา
อืมส่งถุงยังชีพไง
อืม
สิบสี่วันคุณอยู่บ้านส่งถุงยังชีพ
อืม
ครับ
อืม
อย่างนี้อย่างนี้เท่าเทียมทุกคนเลยนะ
ใน เออเขาก็เขาก็รับมือกับการส่งถุงยังชีพทุกบ้านไม่ไหว
อ่าฮะ อืมเออ
ใช่ไหม
อ่า
ไม่ไม่น่าไหวใช่ไหม
อ่าไม่ไหวผมคิดว่ายังไม่มีผมไม่เห็นความจำเป็นของการเคอร์ฟิวห้ามออกจากบ้านประการแรกคือสองผมก็ไม่เห็นความจำเป็นและไม่เห็นวิธีการที่เขาจะควบคุมให้คนออกจากบ้านแค่หนึ่งชั่วโมง
ครับ อืม
เพราะนั้นเขาควรจะไปใช้รูปแบบเยอรมนีก็คือห้ามคนเดินด้วยกัน
อืม อืมอืม
ห้ามคนสองคนอยู่ด้วยกัน
อืม
คุณจะออกมาก็ออกมาคนเดียว แต่ว่ามันมีตัวเลขอันหนึ่งที่เมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขเป็นห่วงก็คือว่าการแพร่เชื้อจากคนในในบ้าน คนใกล้ชิดสัมผัสใกล้ชิดเนี่ย
ครับครับ
มันมีแนวโน้มสูงขึ้น
อืม
อันนี้เขาจะจัดการยังไงผมก็ก็เมื่อเมื่อคุณไล่คนให้กลับไปอยู่ในบ้าน
อืม
เขาก็ไปแพร่เชื้อในบ้านแล้วจะจัดการยังไงเนี่ยผมยังนึกไม่ออกหรือว่ามันก็เป็นวิธีที่
อืม
แต่มัน
จำจำเป็น
มันปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้ว
ฮะ
ขอให้มันอยู่ในบ้านคือมันมันตามไทม์ไลน์ได้ถูกใช่ไหม
ฮะ
มันไม่ใช่ว่าคุณ
หรือมันมันจัดการได้ง่ายกว่า
คุณไม่รู้ว่าคนนี้ติดแล้วคุณไปไล่ไทม์ไลน์มันยาวเหยียดให้เดินทางจากกรุงเทพไป เอ่อสมุทรไปอะไรไปเดินทางจากกรุงเทพไปหนองคายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วคุณแบบมันผ่านอะไรเยอะแยะมันมันคุมไทม์ไลน์ไม่อยู่เพราะฉะนั้นอยู่ในบ้าน
ฮะ ครับ
คุมได้แต่ทีนี้ประเด็นอย่างที่ว่าไง
อืม
ไม่มีทางที่จะคุมแบบแอปหนึ่งชั่วโมงแบบแบบฝรั่งเศสอะไรแบบนี้ใช่ปะ
ฮะ
อืม
ไม่มีทางที่จะปิดแบบ ทหารปิดทุกซอยส่งถุงยังชีพ ทำไม่ได้อีก
ไม่มีทาง
อืม
ทหารติด
ฮะ
<laughs> นี่ทหารก็ติดแล้ว <laughs> อะไรเงี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีข่าวข้างในด้วยอ่าฐานติดเนี่ย
ยคือ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะออกมาแบบไหนล่ะ หยุดราชการ ทุกหมดทั้งหมด
ผมว่า
ยกเว้นหน่วยบริการสาธารณะ
ผมว่าหยุดงานนะต้องหยุดแต่รัฐไม่กล้าประกาศหยุดงานเพราะรัฐไม่อยากแบกภาระรับผิดชอบกับธุรกิจต่างๆ
หยุดงาน แล้วทีนี้หยุดทีนี้ร้านอาหารคุณจะเปิดยังไงผมทดลองผมขับรถผ่านดู
อ๋อ
มันมีทั้ง เอ่อลูกชิ้นปลามีเอ่อก๋วยเตี๋ยวมีอะไรฝรั่งเศสเขาเขากำหนดนะ
ฮะ
หรือไอเดลี่เขากำหนดนะมันจะมีเฉพาะร้านขนมปังอะไรต่างบางอย่างใช่ปะ ของเรากาแฟสดจะขายอยู่ป่ะอะไรเงี้ยเออเออเนี่ย
มี หาซื้อได้
<laughs> ช่วยคำนวณความยุ่งยากหน่อย
คือคือตอนนี้เรากำลังนั่งคิดว่าถ้ามาประกาศมาเนี่ยร้านไหนจะปิดร้านไหนจะเปิดกันบ้าง
อเมซอน ใช่ไหม
ฝั่งราชการเนี่ยต้องเปิดร้านอาหารนี่พี่ถึกกำลังพูดอยู่ว่าร้านกาแฟเนี่ยเปิดไหมสำหรับคนที่ชอบดื่มกาแฟเนี่ย รับรองว่าเดือดร้อนกันหมดนะฮะแต่ว่าถ้าเดือดร้อนเราก็ต้องยอมนะ
ใช่ไหม ราดหน้า เอออะไรอย่างเงี้ย
เออ
ขนมอีกร้านขนมอีกอะไรเงี้ย ตอนนี้ที่ปิดไปมีอย่างเดียวคือบิงซูมันไม่รู้จะสั่งกลับบ้านยังไง
ปิงซูโอเค
แหมทำให้มันเป็นเรื่องตลกนะ
นะก็
เออคิดแทนช่วยคิดแทน
แต่ถ้าเขาปิดร้านอาหารและปิดทุกอย่างเนี่ย
ครับครับ
อันนี้คนก็ไม่รู้จะออกออกจากบ้านไปไหนใช่ไหม
อืม
ใช่
ผลก็คือคนไม่รู้จะออกจากบ้านไปไหนแต่ว่า
แล้วมันจะทำอะไรกินอ่ะ
เออแล้วคนจะทำอะไรกินอย่าคิดว่าทุกคนมีตุนที่บ้านนะฮะ
อืม มีใช่ผมผมมองว่าอย่างนี้นะว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยคนที่มีต้นทุนทางสังคมสูงก็จะได้เปรียบ
ครับ
เพราะว่าเขามีครัวมีเครื่องใช้แล้วเขาไม่สามารถเขาสามารถอยู่บ้านโดยเว้นระยะห่างกันได้แต่ถ้าเกิดว่าคนมันอยู่บ้านเล็กๆอะพี่ชูอย่างที่พี่ชูกำลังพูด
ไม่มีไม่มีสิทธิ์
ห้องเช่า
คือยังไงมันยังไงมันมันไม่มีสิทธิ์
ห้องเช่า
ก็ช่วยได้ในแง่หาไทม์ไลน์เจอว่าเอาคุณคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ป่วยป่วยแน่แต่ว่าเขาหาเจอว่าคุณป่วย
เออ มีห้องนอน คุณป่วย
แล้วห้องเช่านี่ก็ส่วนใหญ่ก็แฟลต
ฮะ
อืม
ป่วยทั้งตึกเลย
ป่วยทั้งตึก
เออตอนนี้มีข่าวที่คอนโดอยู่เนี่ย
ก็ถ้าออกจากห้องนะ
อืม
อ่าก็มีความเสี่ยงเพราะใช้ลิฟต์ร่วมกันอะไรด้วยก็มีความเสี่ยงสูง
ครับตอนนี้ผมผมไม่กลับคอนโดเลยนะผมกลับบ้านทุกวันเลยนะผมผมกลัวนะนะฮะเอ้ย
ฮะ แปลว่าที่บ้านใหญ่นะฮะ
อ๋อที่บ้านไม่ใหญ่ครับที่บ้านไม่ใหญ่แต่ว่ามีห้องส่วนตัวไงแต่อยู่คอนโดเนี่ยมันมีลิฟต์ไงผมผมขออนุญาตก่อนที่จะเข้าข่าวนะวันนี้เปิดหนังสือพิมพ์ข่าวสด
อ่า
มันมีข้อความนึงเขียนแล้วดูน่ากลัวเนี่ยเขียนว่าแพร่เชื้อในอากาศถึงสามชั่วโมงเนี่ยหมอย้ำต้องใส่หน้ากากนะฮะ
อันนี้หมอมนูญ
อ่า
หมอมนูญรายวัน แต่อาจารย์เจษฎามาโต้อยู่
คือยังไม่มีหลักฐาน ที่ไหนบอกว่าแพร่เชื้อในอากาศ
ครับ ครับ
คืออันเนี้ยจริงมันเป็นกรณีของนักร้องประสานเสียงซึ่งมันก็คล้ายๆกับสนามมวยอะฮะ
ก็คือถ้ามันอยู่ในที่แออัดเนี่ยมันมีโอกาสที่การกระจายเชื้อมันจะอยู่ในนั้น
มันเป็น มันเป็นในโบสถ์แล้วก็เป็นนักร้องประสานเสียงซึ่งเอ่อเวลาร้องมันก็จะมีคุณจะมีไอไอ
ฮะ
อะไรวะ
เขาเรียกว่าละอองมาจากปากน้ำลายเรา
ละอองมาใช่
ฮะ
อะไรเงี้ย
ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันแพร่เชื้ออยู่ในอากาศแบบแบบเฮ้ยเราเดินไปตามถนนเนี่ยเรามีโอกาสติดได้มันไม่ใช่ขนาดนั้น
อืม
ฮะมันไม่ใช่
อืม
พี เอ็ม สองจุดห้า ฮะ
อืม
อืมอันนั้นก็คือแบบ มันมันคนละแบบกัน
ครับ
อันนั้นมันคือคล้ายๆสนามมวยแหละพูดง่ายๆ
ครับคือคุณหมอเนี่ยเขาพูดไว้ในนี้นิดหนึ่งนะเขาบอกว่าเออมันมีรายงานเข้ามามีหลักฐานจากห้องทดลองในห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ว่าเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยล่องลอยและมีชีวิตอยู่ในอากาศได้นานถึงสามชั่วโมง นี่เป็นเป็นสิ่งที่คุณหมอเขาโพสต์นะฮะแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมและที่ผมเอามาจากข่าวสดเนี่ยนะฮะเขาอธิบายเพิ่มเติมไว้ว่า จากกรณีร้องเพลงเนี่ย ตอนก่อนที่จะเข้าไปในโบสถ์เขามีการตรวจวัดไข้แล้วก็ให้ทุกคนยืนห่างกันสองเมตรประมาณ
ถูก อันนั้นมัน
ครับ
นั้นนะฮะแต่ถึงเวลาร้องเพลงจริงเนี่ย
ครับ
หกสิบคนมันติดเชื้อไปสี่สิบห้าคน
ก็แน่นอนฮะ
ก็แน่นอนก็คือมันอยู่ในอากาศปิด
ฮะ
ด้วยกัน
อืมอืม
ใช่ไหมฮะอยู่ในอากาศปิดด้วยกัน
ครับ
อ่ะนะครับแต่ว่าที่ทำเนียบรัฐบาลฮะเอ่อเมื่อวานนี้ก็มีข่าวออกมาว่ามีเจ้าหน้าที่ทางด้าน DSI ใช่ไหมฮะพี่ถึกที่ติดเชื้อเพิ่มมาอีกหนึ่งคนเรียกได้ว่าตอนนี้ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะฮะเขาเรียกว่าผวาหนักครับเพราะว่าหลังจากก่อนหน้านี้มีกรณีของสาธารณสุขใช่ไหมฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะพบเจ้าหน้าที่จากกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ใช่
DSI ที่เข้ามาทำหน้าที่ประสานกับศูนย์สบคที่ทำ ศูนย์จากโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับก็เป็นการติดโรคโควิด สิบเก้า ระยะเริ่มต้นถือว่าเป็นรายที่สองแล้วนะฮะ DSI นั้นก็จำเป็นต้องไปกักตัวนะครับแล้วก็
ประมาณร้อยคนนะฮะ
ร้อยคนใช่กักตัว
DSI เนี่ยร้อยคนโดยประมาณที่ ผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดแล้วก็คือไม่นับน่าจะไม่นับทำเนียบอีกด้วย
ฮะ กักตัวไปสิบสี่วันเนี่ยร้อยคนเนี่ยนะฮะ
โอ้
ครับก็เขาบอกว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับงานนะฮะเป็นการกักตัวพูดง่ายๆก็ก็ work from home แบบหนึ่งนะฮะกรณีจำเป็นก็
แล้วเอกสารทำยังไง
เรื่องเอกสารเนี่ยจะมีรถยนต์ทางราชการออกไปรับไปส่ง
อ่า อ๋อ อ๋อโอเค
ที่จริงแล้วโอกาสแบบนี้อะไรที่มันเป็นงานเอกสารก็เลิกซะ
เขา
เนอะ
อ่าแล้วก็ transform มันซะเปลี่ยนเป็นดิจิตอลซะทั้งให้หมด
จริงๆมันทำดิจิตอลได้นี่
ได้ได้
คุณเป็นถึง DSI เนี่ยหน่วยงานนี้
ใช่แต่เขายังไม่ยอมทำไงเขาก็แล้วใครจะเริ่มทำอ่ะมันผิด
ครับ
มันผิดกฎหมายเดี๋ยวเขาซวยอีกเพราะนั้นมันจะมีความกลัวแบบนี้ระบบมันเดินหน้าของมันระบบมันมีชีวิตของมันเองเพราะนั้นมันต้องมีคนเป็นนโยบายออกมาว่าต้อง
อ๋อมันมันมีกฎหมายบังคับอยู่
transform ทั้งหมดเข้าสู่ดิจิตอล
ใช่โหยุคนี้แล้วนะฮะอ่ะเรียกร้องไปหน่อยนะฮะ
นี่เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่คนนี้ มาจากอะไรมาจากมีประวัติใกล้ชิดเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ของกระทรวงยุติธรรม ซึ่งติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปก่อนหน้านี้สองราย
อืมนะครับ
ก็คือ มันก็จากจากคนนั้นไปสู่คนนั้นแหละฮะแล้วก็พอดีว่าคนนี้เขาก็คงไม่คาดคิดหรอกเขา ไปทำงานอยู่กับทั้งทำเนียบทั้ง DSI ด้วยกัน
เออ แต่พรุ่งนี้คอรมอประชุมนี้เป็นประชุมแบบเห็นหน้าเห็นตากันนะนะฮะอ่ะนะครับขณะที่ทางกองทัพบกเนี่ยร้อยเอกหญิงสังกัดกรมสารบรรณทหารบกเนี่ยนะฮะก็ถูกเปิดเผยออกมาว่า บุคคลที่ติดเชื้อล่าสุดเนี่ยของกองทัพบกคือบุคคลท่านนี้เนี่ยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการระบุชื่อ จากการสอบสวนเนี่ยบอกว่าเธอติดเชื้อมาจากสามีนะครับแล้วขณะนี้ก็รักษาตัวอยู่ทำให้ขณะนี้ยอด กองทัพบกเนี่ยมีผู้ติดเชื้อสะสมอยู่สิบเอ็ดรายนะครับถึงแม้ว่าเป็นกองทัพเนี่ยนะฮะไอเชื้อตัวนี้มันก็ไม่เว้นนะฮะ แล้วสิบเอ็ดรายเนี่ยนะครับเป็นกำลังพลในพื้นที่กรุงเทพทั้งหมด ส่วนที่ดูอาการอยู่ในโรงพยาบาลมีสิบห้ารายเฝ้าสังเกตการและกักตัวอยู่ที่บ้านพักสิบสี่วันมีอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบรายนี่คือของกองทัพบกนะฮะ
กลับบ้านได้แล้วสอง
ครับ
อ่ากับบ้านละสองอ่า
นี่
แต่สิบเอ็ดรายนี่คือรวมเจ้ากรมสวัสดิการด้วยนะฮะ
อ๋อรวมไปด้วยนะฮะ
รวมด้วยรวมด้วยแล้วก็เจ้ากรมสวัสดิการนี่จริงๆก็ ไม่ได้ทำงานอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพบกแต่ว่าเคยไปประชุมที่นั่น
ครับ แล้วไปติดเชื้อยังไงอ่ะ
ก็สนามมวยไง
เจ้ากรม จากสนามมวยแต่สอง
อ่า
ในสนามมวยไง
รายเนี่ย รายใหม่ที่เกิดขึ้นในทบเนี่ยไม่ใช่กรณีสนามมวยนะ
ไม่ใช่กรณีสนามมวยนี่มาจากที่อื่น
อ่านะฮะ ครับนะฮะ
ก็ มันก็จะเจออย่างนี้แหละมันจะเป็นผู้ใกล้ชิดที่เราจะสาวไปได้เรื่อยๆมันก็จะ
ของกองทัพก็ไปแล้วนะ อืม
ก็จะอยู่ที่ว่า พูดยากว่ามันหยุดไม่หยุดแต่ทีนี้ อ่านข่าวอเมริกาเปล่าล่ะ
ว่าไงฮะ
เรือรบอ่ะ
อ๋อติดที่ติดเชื้อบนเรือรบใช่ไหมแล้วเขา
ทั้งลำเลยห้าพันนายอ่ะ
ทั้งลำ
ผมว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เศร้านะหมายความว่าเขาก็
ป่าผมกำลังคิดถึงเรือดำน้ำ
ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้
<laughs>
ฮะแต่ว่าเดี๋ยวเขามีวิธีเขามีวิธีจัดการ
เฮ้ยไม่แต่แต่ถ้าเรือดำน้ำนี่หนักเลยนะเพราะว่ามันไม่มีมันไม่เจออากาศเลยนะ
ไม่ต้องขึ้นเลย เรียบร้อยเลยครับ
ฮะ
คือคุณต้องขึ้นมาอยู่บนเหนือน้ำอ่ะ
ฮะ
เรือดำน้ำใช้อากาศด้วยกันครับ
แล้ว
เรียบร้อยเลยครับ
ไม่คือคิดภาพว่าเรือรบเนี่ยแล้วมันมันจะแบ่งคนติดเชื้อมันจะยังไงวะมันจะต้องแบ่งโซนไปอยู่ในโซนเดียวกันหมดนะพื้นที่มันแคบมากอ่ะ
รอรอรอเราได้ใช้ก่อนฮะ
เราได้ใช้กันนะโอเค
เรายังไม่ได้เห็นเลยฮะฮะ
มาดูเรื่องหน้ากาก
หน้ากากอนามัยเนี่ยนะครับ
หน้ากากเนี่ยกลายเป็นปัญหาก็คือ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปพูดถึง
มันมันมันเป็นปัญหาไหมผมว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข่าวดีออกมาในในระดับหนึ่งคือคุณสุริยะเขาบอกเขาจะแจกหน้ากากผ้าให้กับ
แต่ผมสงสัยว่าจริงๆถึงตอนนี้เนี่ย
คนกรุงเทพ
ทำไมต้องแจกฮะ
ก็ก็ที่ผ่านมามันบ่นว่าไม่เพียงพอไม่ใช่เหรอพี่ถึก
คือ บ้าเปล่าไอ้ที่แจกเนี่ยเขาบอกว่า ผลิตหน้ากากเนี่ยสิบล้านชิ้นเขาจะส่งทางไปรษณีย์ผมกำลังขำๆอยู่ว่าค่าไปรษณีย์มันเท่าไหร่ ไปรษณีย์ หรือไปรษณีย์ส่งให้ฟรีอ่ะ
ก็ก็ไม่ฟรีแหละฮะ
มันยังไงมันก็ต้องมีโสหุ้ยของไปรษณีย์
ฟรีไม่ฟรี ฮะ ฮะมันก็สามบาทสี่บาทอ่ะ
อ่า อ่า
อ่างั้นไงก็ต้องเสีย
แต่แต่สิบล้านชิ้นนี้ล็อตแรกนะทั้งหมดเนี่ยห้าสิบล้าน
ฮะ
ห้าสิบล้านในต่างจังหวัด
ครับ
อ่า
ก็เขาถือว่าหน้ากากเป็นเรื่องจำเป็นแล้ว
ครับ
และสิ่งที่เขาแจกเป็นหน้ากากผ้า
ครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
ฮะ แล้วเขาก็มาแบบทุกคนมีมีหน้ากากผ้าไปแล้ว
คือจริงๆหน้ากากผ้าในปัจจุบันเนี่ย
เขามาช้ามาก
ผมคิดว่าไม่ขาดแล้วนะ
ก็ทำกันเองแล้วทำกันเองทั่วถึงละ
ขาดไหม คนทำกันเองคนอะไรกันเองแล้วมันก็ซื้อกันแล้วเพียงแต่ว่า
ฮะ
มันมีคำถามแต่ว่าหน้ากากผ้า มันป้องกันได้สักเท่าไหร่
อืมอืม
มันมันมันยังดีกว่าไม่มีไง
ฮะฮะอ่าใช่มันยังดี
มัน มันได้ระดับนั้นเพราะเขา พูดง่ายว่ายอมรับไกลๆแล้วว่าหน้ากาก
มันต้องยอมรับสภาพแล้วว่ามัน
ทางการแพทย์เนี่ยมันมันหาไม่ได้
ครับ
และมันหาไม่พอเพราะมันต้องใช้แล้วทิ้งทุกวัน
มันหาไม่ได้
ฮะ
คุณต้องหาวันละห้าสิบล้านชิ้นหกสิบล้านชิ้นทุกวันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือมหาดไทยเนี่ยล่วงหน้าไปหนึ่งเดือนประมาณหนึ่งเดือนแล้วที่ให้ท้องถิ่นทำซึ่งตอนนี้ทุกคนก็มีหน้ากากผ้าใช้แล้ว
อืม อืม ครับ อืม
อันนี้ก็เหมือนกันฮะในกทมหลายๆคนก็มีหน้ากากผ้าใช้แล้วคือตอนนี้มันจะมีหน้ากากประเภทสองประเภทบุคลากรทางการแพทย์ก็ใช้หน้ากากอนามัยไป
ครับ
บุคลากรประชาชนทั่วไปก็เป็นหน้ากากผ้า
หน้ากากผ้าไป
หน้ากากผ้าป้องกันได้น้อยกว่าแต่ว่าความเสี่ยงก็น้อยกว่านั้นก็โอเคก็พอรับได้สมเหตุสมผลแต่ว่า
ครับ คือมันมี
หน้ากากสิบล้านชิ้นเนี่ย
อ่า
ราชการราชการมันมาก็ช้าแล้วการแจกไปรษณีย์นะฮะจะแจกวันสุดท้ายคือสิ้นเดือนเมษาที่เขาจะทำเขาจะทำให้ได้คือสิ้นเดือนเมษาแล้วเขตที่ได้ช้าที่สุดคือเขตที่ลงท้ายด้วย
หา
ขึ้นต้นด้วยหอหีบ
เหรอเขียนอะไรอ่ะ
ห้วยขวางหนองจอก
หนองแขมห้วยขวาง
หนองแขม
เออ
ก็จะได้ช้าเพราะเขาจะเรียงลำดับตามไปรษณีย์
คือ ถึงตอนนี้คนมีหน้ากากผ้ากันหมดแล้ว
ก็เอามาเถอะมาให้อุ่น
ไม่ผม
ผมเห็น
ใจอะ
ผมว่า
ก็ซื้อกันแห่ซื้อกันเต็มไปหมด
แจกพระเครื่องก็ได้นะฮะอุ่นใจแค่อุ่นใจพี่
พักเครื่องเออพักเครื่องอาจจะได้ก่อน
แค่อุ่นใจฮะแค่อุ่นใจ
แหมพี่ชูพี่ถึก
แจกพระเครื่องก็ได้ฮะ
พระเครื่องเลยเหรอผมว่าผมว่ามันก็มีประโยชน์ระดับหนึ่ง
ฮะ
มันมีประโยชน์ตรงไหนเปล่า
สำหรับคนที่ไม่มีรายได้ที่รายได้น้อย
ก็เอาไว้เปลี่ยนเอาไว้เปลี่ยน
ไม่เอาไว้ใส่ออกจากบ้านแล้วไม่โดนจับ
ใช่อันนั้นก็มีส่วนเพราะว่า ที่ไหนใช้นะสมุทรสาคร
สมุทรสาคร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีข่าว
เป็นมาตรการบังคับไปแล้ว
อ่าอ่านะฮะ
คือ คืออันเนี้ยผมทวงมาตั้งแต่วันแรกแล้วผมก็ขำๆ พอมาถึงสมุทรสาครเนี่ยผมไม่ขำแล้วผมนึกว่าเมื่อวานเนี่ยวันที่หนึ่งเมษายนเนี่ยผู้ว่าโจ๊กป่ะ <laughs> ไม่โจ๊กแฮะจนวันนี้ยังไม่เห็นแก้ข่าวกันเลย
ไม่โจ๊กมั้ง
ไม่โจ๊กครับไม่โจ๊ก
อันนี้เรื่องจริง
เขาเขามีมติออกมาแล้วครับ
คือคือผมจะไล่อย่างนี้นะ
เขาออกเป็นประกาศ
ผมฟังมาเนี่ยนะฮะหนึ่ง สมุทรปราการ
ครับ
บอกให้ใส่หน้ากาก ให้ประชาชนสวมสวมหน้ากากออกจากบ้านใช่ไหมฮะ ทีนี้
ขอความร่วมมือใช่ไหมอันนั้น
ไม่ใช่ขอความร่วมมือใช้คำว่าให้ อาศัยอำนาจตามอะไรต่างๆเนี่ยประกาศอย่างนี้หนึ่งสองสาม
อืม
ให้ให้ให้ แต่ไม่มีอะไรลงท้ายแล้วก็จบ อันที่สอง เอ่อที่ไหนนะ
สมุทรสาครเหรอฮะ
ไม่ใช่จังหวัดที่สองผมลืมไปแล้วเมื่อวาน เดี๋ยวนะ
ในปริมณฑลไหมฮะ
อีสาน
เรื่องเกี่ยวกับหน้ากากเหรอฮะ
หน้ากากให้ใส่หน้ากาก
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่ที่ไหนที่ที่บอกว่าห้ามรถเล่ด้วย
ครับ
ห้ามรถคาเล่ด้วยนะ
ฮะ
อ่า
รถพุ่มพวงรถไอติมรถ
ฮะฮะ
อะไรต่างๆเนี่ยห้ามหมดเลย
ฮะ
แล้วเป็นจังหวัดแรกที่ห้ามแบบนี้ด้วย
ฮะ
ฮะ
แล้วก็อันที่สองก็คือและและอีกเรื่องก็คือให้ใส่หน้ากาก โดยที่เขียนอย่างนี้หนึ่งสองสามแล้วก็มีข้อสามให้ใส่หน้ากากแล้วก็บอกลงท้ายว่า ผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดตามพรบควบคุมโรคพรบพรกฉุกเฉิน
อืมอืม
ครับ
เนี่ยอันนี้ตามมา อันที่สามนี่คือสมุทรสาครปรับสองหมื่น
ใช่ ปรับไม่เกินสองหมื่นอ่ะ
อันนี้คือ อันนี้ผมสงสัยละผมรู้สึกว่า อย่างที่เราพูดกันอ่ะคุณให้อำนาจผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ย เป็นมลรัฐของอเมริกาที่ออกกฎหมายได้เองป่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันมีการมอบอำนาจให้ผู้ว่าทำแล้วหรือยัง
คือคือเราต้องตีกรอบอย่างนี้ว่า เวลาที่เขามีอำนาจตามพรบควบคุมโรคเนี่ยอย่างเช่น การตั้งด่านของจังหวัดต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับ นี่เราเห็นกันอยู่
จังหวัดต่างๆที่ตั้งด่านไม่เขาไม่ใช่ตั้งด่านแบบวัดไข้อย่างเดียวนะอย่างกรุงเทพนี่มันจะแบบตั้งด่านวัดไข้อย่างเดียวใช่ไหมแต่จังหวัดต่างๆนี่เขาทำแบบเขาทำแอป
อืม
อ่าคุณแบบต้องลงแอปคุณขับรถเข้าจังหวัดปุ๊บเนี่ยคุณกลับบ้านอ่ะ คุณต้องทำแอปว่าคุณไปอยู่หมู่บ้านไหนหมู่บ้านไหนเขาจะได้ตามตัวได้ถูกเขาจะส่งไปที่อสมส่งไปที่อะไรต่างๆอันนี้คือเป็นมาตรการควบคุมโรค
ฮะ ครับ
สมมุติว่าอันนี้คือมาตรการแบบกักตัวสอง มาตรการแบบว่าปิดพื้นที่เสี่ยง
อืม
ใช่ไหมไอ้คำสั่งแบบที่ว่ากทมออกออกคำสั่งปิดนั่นปิดนี่หรือว่าจังหวัดต่างๆก็ปิดผับปิด ห้างปิดอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นอำนาจควบคุมโรค ตามพรบควบคุมโรคที่ให้กับผู้ว่าใช่ไหมฮะ แล้วก็ไอ้พวกอำนาจปิดพื้นที่อย่างเช่นเจอคนในหมู่บ้านนี้ สองคนหนึ่งคนเอ่อเป็นเอ่อเป็นติดเชื้อโควิดเขาปิดหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ให้องค์ถิ่นช่วยให้อะไรต่างๆช่วยกันดูแลต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นอำนาจตามพรบควบคุมโรค
ฮะ ครับ
แต่ไอ้การที่ ข้ามขั้นมาถึงขั้นที่แบบว่า เอ่อถ้าใส่หน้ากากแล้วมีความผิด มันเป็นโทษอาญาอีกระดับหนึ่งนะ
ครับ
มันเป็นโทษอาญาอีกระดับหนึ่งซึ่งมันเหมือนกับผู้ว่าไปออกออก
ก็ไม่รู้ว่ามีพูดง่ายๆก็ไม่รู้ว่ามีอำนาจข้อไหนอย่างไร
ออกที่มันเกินกว่า
อืม
มันเป็นมันเป็นการออกกฎหมายใหม่ด้วย
ฮะ
เขาสามารถอ้างถึงพรบควบคุมโรคได้ไหมฮะ
มันเป็นการออกกฎหมายใหม่ด้วยเหมือนเหมือนว่า
แต่ ผมก็ไม่แน่ใจเนื่องจากว่าเราไม่ได้ไปอ่านตัวรายละเอียดของพรบโรคติดต่อใช่ไหมถ้าพรบควบคุมโรคโรคติดต่อเนี่ยมันมีให้อำนาจไว้เนี่ยเขาก็อาจจะใช้อำนาจนั้น
อืม
หรือพรกฉุกเฉิน
หรือใช้อำนาจตามพรกฉุกเฉินก็ต้องแปลว่าต้องได้รับมอบหมายจากสบสคบสบค
ไม่มีอ่ะผมไม่แน่ใจผมว่าไม่มี
อืม
ซึ่งก็ไม่รู้ไงคือตัว
ผมว่าไม่มี
ฮะมันมีข่าวออกมาแต่ว่าเรายังไม่เห็นเอกสารที่เป็นตัวราชการ
ตัวนั้นออกมา ครับ
ตัวตัวของสมุทรสาครยังไม่ได้ออกบอ
ครับ
ฮะ
กว่าจะออกคำสั่งวันที่สาม
ฮะ
อืมอืม
นะจะให้มีเอ่อออกคำสั่งวันนี้มั่งให้มีผลวันที่สาม
อืม
ใช่ไหม เอ่อ แล้วก็ ยังยังไม่เห็นตัวคำสั่งมีแต่การให้สัมภาษณ์ มีแต่การให้สัมภาษณ์ใช่ไหมซึ่งอันนี้เราก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ให้สัมภาษณ์เนี่ยยืนยัน บอกว่าใครไม่ไปตามไม่ใส่หน้ากากเนี่ย ถูกจับปรับไม่เกินสองหมื่น
ครับ
อ่า
เริ่มบังคับใช้สามเมษายนนี้อันนี้เป็นคำสัมภาษณ์ของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับนายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีนะฮะ เอ่อสามเมษายนจนถึงสามสิบเมษายน
ซึ่ง ซึ่งผมว่ามันเป็นเอ่ออะไรอ่ะ มันเกินเกินกว่าเหตุไปหน่อย คือในมุมในมุมเราเนี่ยในมุมประชาชนเนี่ยจริงๆประชาชนก็เขาก็ใส่กันอยู่แล้ว
ฮะ
โดยส่วนใหญ่ก็คือด้วยความกังวลเขาก็ใส่ ใช่ไหมก็คืออันเนี้ยแต่ว่า ไอการที่แบบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วคนก็จะถือหลักว่าคือใส่มันก็ใส่ทั้งวันแล้วต้องใส่เวลาเข้าไปในอาคารแต่ทีนี้ไอการที่ไปออกประกาศถึงขั้นว่าถ้าคุณไม่ใส่แล้วมีความผิดอย่างรุนแรงเนี่ยเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ มัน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 กำลังจะเลยเส้นแล้วแล้วมันจะมันจะเป็นลักษณะของแบบว่าแต่ละจังหวัดก็ทำกันเอง เราเริ่มเห็นภาวะที่แต่แต่ละจังหวัดทำกันเองแบบ ห้ามขายเหล้าบุหรี่ห้ามขายเหล้าขายเบียร์นี่มีสองจังหวัดละ
บางจังหวัดอืม
สองจังหวัดละ
ฮะต่างคนต่างต่างมีมาตรการของตัวเอง
ต่างคนต่างไปซึ่งเราถามว่าตกลงแล้วคุณอำนาจเอ่ออะไรอะ ความเป็นเอกภาพของของส่วนกลางมันอยู่ตรงไหน
คือ คือผมผมเชื่อนะว่าถ้าเขาจะออกเนี่ยเขาคงจะดูข้อกฎหมายแหละพี่ แต่ประเด็นคือว่าเขาเอาอะไรมาวัดว่าการใส่หน้ากากแล้วมันโอเค
อืม
โลกยังเถียงกันอยู่เรื่องนี้อเมริกายังตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะใส่หน้ากากดีหรือไม่ดี ดับเบิลยู เอช โอ วันก่อนยังบอกว่าใส่หน้ากากไม่จำเป็น
อืมอืม
หรือว่ามันมีเฉพาะพันสมุทรสาคร ไวรัสพันสมุทรสาครอะไรอย่างนี้เหรอคือคือมันเมื่อมันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนคุณต้องให้สบคเป็นคนตัดสินใจ
อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่เรื่องมาตรการทางกฎหมายคุณอาจจะมีอำนาจก็ได้แต่เรื่องแบบนี้อยู่ดีไปสุ่มสี่สุ่มห้าทำไม่ได้
ครับ
หรือ
และฮะ
ใช่คือคืออีกอันหนึ่งทำก็ได้แต่หมายถึงว่าถ้าคุณจะทำเนี่ยมันหน้าอำนาจมันต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ
อืม
ใช่ไหมความรับผิดชอบอันนั้นก็คือ จังหวัดเนี่ยต้องจัดหาหน้ากากแบบ
แจกให้ทั่วถึงก่อน
แจกเต็มเป่าเลยนะ
ฮะ
ครับ
แจกเต็มเหนียวเลยนะ
ผมผมว่าผมว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าจะคุยนะอีกมุมหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าการที่คุณทำแบบนี้มันคือการปลอดภัยไว้ก่อนหรือเปล่าซึ่งมันก็น่าจะเป็นคำ
คือ
เอ่อเป็นนโยบายที่ที่
เวลาเราบอกว่าปลอดภัยไว้ก่อนแล้วประเภทแบบ
ที่ป้องกันไหมเพราะว่าตัวเลขมันยังวิ่งขึ้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยพี่ถึก
เวลาเราปลอดภัยไว้ก่อนแล้วเราไปเที่ยวบังคับคนทั้งที่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบคล้ายๆกับว่า คือมันเหมือนกับว่ามันเป็นเอ่ออันนี้มันเป็นลักษณะของอะไรอะฮะเป็นลักษณะของการฉวยโอกาสแบบอำนาจนิยมอะซึ่งผมคิดว่าเวลาที่เอาคนกลัวแล้วคนรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่มันผิดไอ้นี่มันเลวเพราะมันไม่ใส่หน้ากากออกจากบ้านคนอื่นเก้าสิบเก้าคนก็จะไปด่าไอ้คนไม่ใส่หน้ากากออกจากบ้าน
คือ
อืมอืมอืมครับ
หนึ่งคน อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นการแบบพอพออย่างเงี้ยมันก็คือแบบสามารถที่จะออกคำสั่งหรือใช้อำนาจเกินเลยอะไรอย่างไรก็ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
คำว่าปลอดภัยไว้ก่อนเนี่ยความหมายมันคือเหมือนเรื่องความมั่นคงกฎหมายความมั่นคงทุกชนิดมีขึ้นมาเพื่อเป็นข้อยกเว้นประเภทแบบนี้ปลอดภัยไว้ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวบ้านเมืองจะ ลุกเป็นไฟเดี๋ยวบ้านเมืองจะจลาจลเดี๋ยวจะมีม็อบแล้วจะทำให้เกิดความวุ่นวายจะทำให้เกิดการไล่รัฐบาลฉีกรัฐธรรมนูญเวอร์นักศึกษาม็อบเล็กๆก็ยังอ้างความมั่นคง
ฮะ ฮะ
ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการอ้างทั้งนั้น
อืม
เพื่อจะใช้อำนาจในการจัดการอะไรบางอย่าง
อืม
คือ เวลาเราพูดอย่างเงี้ยมันหมายถึงว่าเราเวลาเราเห็นคำสั่งอย่างเงี้ยถ้าเราอยู่สมุทรสมุทรปราการ
ครับ
เราอาจจะรู้สึกว่าเออ นะ มันก็สมควรอยู่ เฮ้ยสำโรงอย่างเงี้ยปากน้ำอย่างเงี้ยออกมาเดินมันก็ควรจะใส่หน้ากาก
อืม
แต่ผมนึกว่าเฮ้ยแล้วอีสานนะ ถ้าผมเดินออกจากบ้านแบบอยู่หมู่บ้านแล้วแบบคนหมู่บ้านแล้วแบบ ไปทำไร่อะไรเงี้ยไปคนเดียวอ่ะ
อย่างนี้มันจะจำเป็นต้องใส่ไหมอ่านี่คือคำถามออกมา
เดินไปป่าไผ่อ่ะ มันจำเป็นต้องใส่เหรอ
อ่าโอเค
มันมันไม่จำเป็นก็ได้นะ
ครับ ฮะฮะสรุปก็คือขึ้นอยู่กับ
เขาไปคนเดียวอ่ะ
สถานการณ์สภาวะสิ่งแวดล้อมในตอนนั้นอ่านี่นี่น่าจะเป็นคำตอบที่สำคัญที่สุดนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาติดตามนะครับยอดผู้ติดเชื้อจากทั่วโลกเนี่ยนะฮะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างรวมไปถึงคุณหญิงสุดารัตน์ที่ออกมา
ใช่
พูดถึงเรื่องของการประกาศพรกฉุกเฉินของรัฐบาลที่ทำมาแล้วระยะหนึ่งแต่ไม่ได้ผล